3 วิธีแก้ไขในวันที่ไร้จุดหมายในชีวิต มีคนสอบถามผมมาใน inbox ว่า เวลาตื่นขึ้นมาตอนเช้า บางทีชีวิตมันเหมือนไร้ความหมาย ไม่แน่ใจว่าเกิดมาเพื่ออะไร มันเหมือนกับชีวิตไม่รู้จะไปทางไหน ไร้จุดมุ่งหมายในชีวิต ผมมีวิธีแก้ให้ครับ 1. หาสิ่งที่ท้าทายทำ ชีวิตที่ล่องลอยไปวันๆเป็นชีวิตที่ไม่มีอะไรท้าทายครับ คิดว่าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร หรือบางอารมณ์คิดถึงขนาดไม่อยากจะทำอะไรด้วยซ้ำไป ถ้าเป็นเช่นนี้วิธีแก้ไข ลองตั้งเป้าหมายที่ท้าทายที่ตัวเองไม่คิดเลยว่าจะทำได้ หรือเคยมีคนอื่นเคยดูถูกเราไว้ว่าคนอย่างเราไม่มีทางทำได้ แล้วมุ่งมั่นที่จะทำมันให้ได้ ไม่ได้ไม่เลิกทำ ถ้าเราทำเช่นนี้ ทุกวันที่เราขยับเข้าไปใกล้เป้าหมาย เราก็จะยิ่งมีกำลังใจในการจะใช้ชีวิตต่อไป เพราะไม่มีอะไรที่น่าภาคภูมิใจ เท่ากับทำสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะทำได้ครับ 2. หาความสามารถสักอย่างแล้วพัฒนามัน หาความสามารถสักอย่างที่คุณมี เลือกสิ่งดีๆที่คุณทำได้ แล้วมุ่งมั่นจดจ่อให้เวลาพัฒนามันขึ้นมาทำให้ความสามารถจากความสามารถธรรมดา เป็นความสามารถที่เหนือกว่าคนทั่วไป ถ้าทำได้ถึงขนาดเป็นความสามารถที่ไม่ได้หากันง่ายๆแล้วก็ มันจะมีความหมายสำหรับคุณทันทีครับ เพราะเมื่อนั้นมันจะมีแต่คนสนใจ แล้วก็ให้ความรู้สึกดีๆกลับมา ไม่ว่าจะชมเชยว่าเก่งจังหรือแม้แต่ขอแบ่งปันสอนให้บ้าง ถ้าทำแต่สิ่งที่ธรรมดา คุณก็จะเป็นคนธรรมดา แต่ถ้าทำอะไรที่ไม่ธรรมดา คุณก็จะพิเศษขึ้นมา เพราะค่าของคนมันวัดที่ผลของการกระทำครับ 3. ทำเพื่อคนอื่น บางคนจะรู้สึกว่าไม่มีค่า เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีค่ากับใคร หรืออยู่กับใครที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าครับ คุณค่าของคนขึ้นอยู่กับว่าได้สร้างคุณค่าให้กับคนอื่นมากน้อยแค่ไหน บางคนทั้งชีวิตก้มหน้าก้มตาสร้างความร่ำรวยฐานะให้ตัวเอง โดยไม่ได้สนใจใคร จนมาถึงวันหนึ่งเพิ่งมารู้สึกตัวว่าที่ทำมาทำไปไม่ได้สร้างคุณค่าสำหรับใครเพราะทำเพื่อตัวเอง ก็เลยหันกลับมาลองสร้างคุณค่าให้คนอื่นดูบ้าง พอถึงวันนั้นก็มีคำตอบกลับมาว่าโอ้โหถ้าไม่ได้คุณช่วยวันนั้นก็คงไม่มีฉันในวันนี้ ขอบคุณมากนะที่ให้โอกาส ขอบคุณนะที่สั่งสอนแนะนำตลอดมา ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ชีวิตฉันรอดมาได้ก็เพราะคุณ คำแบบนี้จากใครสักคนเนี่ยจะทำให้คุณรู้ว่า คุณมีค่าแก่การจะอยู่ต่อไปครับ เพราะคนจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เมื่อรู้ว่าเรามีค่าแก่ใครสักคน